ป่าอเมซอน ป่าฝนใหญ่ที่สุดในโลก เต็มไปด้วยสัตว์แปลก ลึกลับ และอันตรายที่มนุษย์ยังไม่รู้จักทั้งหมด ในโลกนี้มีงูอยู่พันกว่าสายพันธุ์ แต่มีแค่หนึ่งเดียวที่ใหญ่และหนักที่สุด นี่คืออนาคอนดาเขียว ยักษ์แห่งแม่น้ำอเมซอน ความยาวได้ถึง เก้า เมตร หนักเกิน สองร้อย กิโลกรัม มันคือนักล่าไร้เสียง ที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำขุ่น ไม่มีเสียงเตือน ไม่มีร่องรอย แค่ขยับแล้วจับ มันไม่ใช้พิษ แต่มันรัดเหยื่อด้วยพลังมหาศาล รัดแรงพอจะหักซี่โครง กินทั้งหมู กวาง หรือแม้แต่จระเข้ด้วยกัน แล้วมันจะค่อยๆกลืนช้าๆ ทีละนิ้ว ทีละนิ้ว และหายไปในน้ำเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น ในป่าอเมซอนไม่มีคำว่าปลอดภัย ถ้าใต้น้ำยังมีอนาคอนดารออยู่ อยากเจอสัตว์โคตรโหดแบบนี้อีกไหม เลื้อยคลาน มีนักล่าตัวหนึ่งที่ไม่มีพิษร้ายแรง แต่โหดจนคุณขนลุก นี่คือตะขาบยักษ์อเมซอน มันยาวได้ถึง สามสิบ เซนติเมตร มีขามากกว่า สี่สิบ ขา และเคลื่อนที่เร็วผิดปกติ อย่าคิดว่ามันกินแต่แมลง มันล่าเหยื่อที่ใหญ่กว่าตัวเองได้ ทั้งจิ้งจก กบ หนู และแม้แต่ค้างคาวที่บินอยู่บนอากาศ ใช่แล้ว มันสามารถปีนขึ้นผนัง หรือเพดาน แล้วกระโจนใส่เหยื่อจากด้านบน มันไม่มีเขี้ยวแบบงู แต่มันมีฟรังเขี้ยวพิษที่สามารถแทงเหยื่อแล้วปล่อยสารสลบให้เหยื่อดิ้นไม่ออก เมื่อเหยื่อหยุดขยับ มันจะค่อยๆเคี้ยวและเกลือนและกลืนเหยื่อทีละนิดแบบไม่รีบ เหมือนมันรู้ว่าไม่มีใครมาช่วยได้ อย่าดูถูกสัตว์ไม่มีเสียง เพราะในป่าอเมซอน ความเงียบคืออาวุธที่อันตรายที่สุด ในแม่น้ำที่ดูเงียบสงบของอเมซอน มีนักล่าตัวหนึ่ง ที่ซ่อนตัวเงียบและโหดไม่แพ้ใครในโลก นี่คือจระเข้ไคแมนดำ ยักษ์เงียบแห่งลุ่มแม่น้ำอเมซอน ที่โตเต็มที่อาจยาวได้ถึง หก เมตร มันคือนักล่าที่ยืดหยุ่นสุดๆ กินได้ทุกอย่างตั้งแต่ปลา ลิง กวาง จนถึงงูยักษ์อย่างอนาคอนดา แรงกัดของมันจัดอยู่ในระดับมหาโหด สามารถบดกระดูกเหยื่อให้แหลกในวินาทีเดียว มันล่าในเวลากลางคืน ใช้ความเงียบซ่อนตัวและความมืดเป็นอาวุธ เหยื่อไม่มีวันรู้ว่ามีอะไรตามอยู่ จนกว่าจะสายเกินไป ด้วยผิวหนังสีดำเข้ม ทำให้มันแทบมองไม่เห็น ในความมืดและนั่นคือเหตุผลที่มันเป็นราชาไร้เงา แห่งลุ่มน้ำอะเมซอน แม่น้ำสายนี้ดูเงียบใช่ไหม แต่มันคือบ้านของนักล่าตัวจิ๋วที่สามารถลุมเหยื่อจนเหลือแต่กระดูกในไม่กี่วินาที นี่คือปลาปิรันย่าแดง หนึ่งในปลาน้ำจืดที่มีชื่อเสียงด้านความโหดที่สุดในโลก มันมีฟันแหลมเหมือนใบมีดโกนเรียงกันแน่น และกัดได้แรงได้แรงพอจะเฉือนเนื้อออกเป็นชิ้นๆได้ในการกัดครั้งเดียว มันล่าแบบฝูง ใช้จำนวนเล่นงานเหยื่ออย่างรวดเร็ว แค่เลือดหยดเดียวก็เรียกทั้งฝูงเข้ามา มีรายงานว่าเหยื่อบางตัวถูกกินหมดในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาที ไม่ใช่ตำนาน แต่มันเคยเกิดขึ้น แม้ตัวจะยาวแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร แต่รวมพลังกันแล้ว มันอันตรายพอจะล้มสัตว์ใหญ่ได้สบาย ในแม่น้ำอะเมซอน อย่าหลงเชื่อความเงียบ เพราะสิ่งที่น่ากลัวที่สุด มักจะซ่อนอยู่ใต้น้ำ สายนี้มีนักล่าตัวหนึ่งที่ไม่ต้องใช้ฟัน ไม่ต้องใช้พิษ แต่มันล่าเหยื่อด้วยไฟฟ้า นี่คือปลาไหลไฟฟ้า หนึ่งในสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่อันตรายที่สุดแห่งลุ่มน้ำอะเมซอน มันสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าได้มากถึง แปดร้อยหกสิบ โวลต์ แรงพอจะทำให้เหยื่อช็อก หมดสติ หรือแม้แต่มนุษย์ก็ล้มลงได้ มันใช้ไฟฟ้าเพื่อล่าเหยื่อป้องกันตัว และยังใช้ตรวจจับสิ่งต่างๆในสภาพแวดล้อมที่มืดสนิท มีคนเคยโดนช็อตจนหมดสติขณะวิจัย และยังมีรายงานว่าเคยมีคนจมน้ำหลังโดนไฟจากมันโดยไม่ทันตั้งตัว ถึงมันจะดูเหมือนปลา แต่จริงๆแล้วมันเป็นญาติกับปลาแคทฟิช และไม่ได้เป็นปลาไหลแท้ๆอย่างที่ชื่อบอกด้วยซ้ำ ในแม่น้ำที่ไม่มีแสง มันคือเจ้าถิ่นที่ไม่มีคุณอาจคิดว่าฉลามมีแต่ในทะเล แต่จริงๆแล้ว มีฉลามสายพันธุ์หนึ่ง ที่สามารถว่ายน้ำในแม่น้ำจืดได้ และยักษ์ใหญ่ที่สุดในลุ่มน้ำอะเมซอนก็คือ ฉลามหัวบาตร ฉลามสายพันธุ์นี้ทนทานต่อสภาพน้ำจืด สามารถว่ายทวนน้ำไกลหลายร้อยกิโลเมตร จากทะเลเข้าสู่แม่น้ำใหญ่ๆได้อย่างไม่มีปัญหา มีฟันแหลมคมและแรง กัดที่แข็งแกร่ง ทำให้มันเป็นหนึ่งในนักล่าที่อันตรายที่สุดในน้ำจืด มันล่าเหยื่ออย่างรวดเร็ว ทั้งปลาเล็กปลาใหญ่ และบางครั้งก็มีรายงานว่าโจมตีมนุษย์ด้วย พบได้ทั่วทั้งมหาสมุทรและแม่น้ำใหญ่ รวมถึงลุ่มน้ำอะเมซอน ที่นี่คือบ้านของปลาฉลามหัวบาตร นักล่าที่แข็งแกร่ง และปรับตัวเก่งที่สุดในน้ำ ไม่ว่าทะเลหรือแม่น้ำ มันคือปลาฉลามหัวบาตร ดูเหมือนมดธรรมดา แต่กัดครั้งเดียว คุณจะรู้สึกเหมือนโดนยิงด้วยกระสุน นี่คือมดกระสุน แมลงตัวเล็กแต่พิษร้ายแรงที่สุดในโลก เจ็บจี๊ดเหมือนไฟช็อตเผาไหม้ ลามไปถึงเส้นประสาทและกล้ามเนื้อ เป็นความเจ็บปวดที่ไม่มีเซรุ่มรักษา คนพื้นเมืองใช้พิษมดกระสุน ในการพิธีบรรลุนิติภาวะ ต้องทนถูกกัดเป็นร้อยๆตัว เพื่อแสดงความแข็งแกร่ง มดกระสุนมีขนาดเพียง สองถึงสาม เซนติเมตร แต่พิษของมันสามารถทำให้คุณเจ็บปวดจนแทบลืมหายใจ ในแม่น้ำอะเมซอนมีปลาตัวเล็กที่ขึ้นชื่อว่าน่ากลัวที่สุดในโลกน้ำจืด นี่คือปลาแคนดิรู ปลาปรสิตตัวจิ๋วนี้มีขนาดไม่เกิน สิบ เซนติเมตร แต่ความน่ากลัวของมันไม่ได้อยู่ที่ขนาด มันสามารถว่ายเข้าท่อปัสสาวะของมนุษย์ได้โดยถูกดึงดูดจากกลิ่นยูเรีย และเมื่อเข้าไปแล้ว มันจะขยายหนวดเพื่อเกาะแน่นไม่ยอมออกง่ายๆ หากโดนเข้าไปแล้วจำเป็นต้องผ่าตัดเอาออก เพราะมันจะก่อให้เกิดอาการเจ็บปวดและติดเชื้อรุนแรง แม้จะเป็นตำนานที่ฟังดูเหมือนเรื่องผี แต่นี่คือเรื่องจริงที่เล่าต่อกันมาหลายชั่วอายุคนในชุมชนพื้นเมืองอเมซอน ปลาแคนดิรูตัวจิ๋ว แต่สร้างฝันร้ายให้กับผู้ที่กล้าเข้าใกล้ ในแม่น้ำอเมซอน ดูเหมือนไม่มีพิษภัย แต่เจ้าตัวนี้คือมวลเพชฌฆาต นักฆ่าเลือดเย็นแห่งอเมซอน ที่ใช้ปากแหลมเหมือนเข็มฉีดยา มันจะเจาะร่างเหยื่อ แล้วฉีดน้ำลายพิษเข้าไป ทำให้อวัยวะภายในเหยื่อละลายจนกลายเป็นของเหลว หลังจากนั้นมันจะดูดซับของเหลวเหมือนดูดน้ำผลไม้ จนเหยื่อเหลือแค่เปลือก แม้จะตัวเล็กแต่โหดร้ายเกินตัว และยังเป็นพาหะของโรคร้ายอย่างชากาสอีกด้วย ในป่าฝนอเมซอน สัตว์ที่สวยงามที่สุด อาจเป็นอันตรายที่สุด พิษของมันชื่อว่าบาทราคิโทซิน ซึ่งมีฤทธิ์รุนแรงจนสามารถหยุดหัวใจของสัตว์ใหญ่ได้ในพริบตา ชนเผ่าพื้นเมืองใช้พิษนี้ชุบปลายลูกศรสำหรับล่าสัตว์ ทำให้เหยื่อเสียชีวิตอย่างรวดเร็ว ถึงตัวจะเล็ก แต่หากโดนกัดหรือสัมผัสกับผิวหนังของมัน โดยตรงอาจเป็นอันตรายถึงชีวิต อย่าให้สีสันสดใสของมันหลอกคุณ เพราะนี่คือกบลูกศรพิษ สัตว์เล็กจิ๋ว แต่พิษของมันอันตรายถึงชีวิต